คุณเคยรู้สึกเหมือนความฝันของคุณ ถูกขวางไว้ด้วยคำว่า ยังไม่พร้อมไหม ความกลัวและข้ออ้างที่ซ่อนอยู่ในใจ อาจเป็นกำแพงที่คุณสร้างขึ้นมาเอง มาร่วมค้นหาคำตอบผ่านเรื่องราวของกล้า ชายหนุ่มที่เคยติดอยู่ในคำว่า ยังไม่พร้อม เขาได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนความลังเล ให้กลายเป็นก้าวแรกสู่ความสำเร็จ เรื่องนี้จะพาคุณไปสัมผัสถึงพลังงานของการลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย เพราะทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการก้าวผ่านความกลัวในวันนี้ หากคุณพร้อมแล้ว มาเดินทางไปพร้อมกับ กล้า เพื่อค้นหาเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จในตัวคุณในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียวสด มีชายหนุ่มชื่อกล้า เขาเป็นคนที่มีความฝันยิ่งใหญ่ อยากปลูกสวนดอกไม้ที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน แต่ความฝันของกล้าถูกขวางทางด้วยคำว่ายังไม่พร้อม ทุกครั้งที่กล้ามองถุงเมล็ดพันธุ์บนโต๊ะ เขาจะพูดกับตัวเองว่า ยังไม่พร้อม ขอเวลาอีกนิดหน่อย เขาผัดวันประกันพรุ่ง ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า วันเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์เริ่มแห้งและเสียหาย ความฝันของกล้ากลายเป็นภาระในใจมากกว่าความหวัง เขารู้สึกติดอยู่ในวงจรของความเสียใจและความเฉยเมย ซึ่งเหมือนกับก้อนหินที่ถ่วงเขาไว้ในที่เดิม วันหนึ่ง กล้าตัดสินใจออกไปเดินเล่นในป่าที่เงียบสงบ เขาหวังจะหาคำตอบในใจของตัวเอง ระหว่างเดิน เขาเห็นนกตัวหนึ่งคาบกิ่งไม้เล็กๆ เพื่อสร้างรังอย่างขยันขันแข็ง ชายชราผู้พักผ่อนใต้ต้นไม้ใหญ่เห็นกล้ายืนมองนกและพูดขึ้นว่า นกไม่เคยรอให้ตัวเองพร้อม มันจะเริ่มจากสิ่งที่มี แม้ลมจะแรงหรือฝนจะตก ความพยายามของมันจะสร้างรังที่อบอุ่นและมั่นคง ความฝันของเราก็เหมือนกัน หากไม่เริ่มต้นลงมือทำ มันก็จะเป็นแค่ความฝันที่ไม่มีวันเป็นจริง กล้าถามด้วยความสงสัยว่า แต่ถ้าไม้มีไม่เพียงพอ นกจะทำยังไง ชายชรายิ้มและตอบว่า นกไม่ได้รอให้มีไม้พอ มันเริ่มจากสิ่งที่มี แล้วเติมเต็มทีละน้อย ชายชรายิ้มอีกครั้งและกล่าวต่อว่า อุปสรรคก็เหมือนเงามืดในใจ หากเราเลือกมองมันในมุมใหม่ มันอาจกลายเป็นแสงสว่างที่นำทางเราไปข้างหน้า คำพูดของชายชราทำให้กล้าฉุดคิดถึงข้ออ้างของตัวเอง เขามองนกที่ยังคงสร้างรังต่อไป แม้ฝนเริ่มตกลงมา กล้าพึมพำกับตัวเองว่า ถ้านกตัวเล็กยังทำได้ ข้าก็ต้องทำได้เหมือนกัน เขาตัดสินใจกลับบ้านพร้อมแรงบันดาลใจใหม่ ในใจของกล้า เขารู้แล้วว่าการเริ่มต้นไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ต้องเริ่มต้นเดี๋ยวนี้ เมื่อกล้ากลับถึงบ้าน กล้าเริ่มลงมือปลูกเมล็ดพันธุ์ในแปลงดินทีละต้น เขาทำด้วยความมุ่งมั่น เวลาผ่านไป ดอกไม้เริ่มผลิบานทีละน้อยจนเต็มสวน ผู้คนในหมู่บ้านต่างชื่นชมความงดงามของสวนที่กล้าสร้างขึ้น ความสำเร็จของเขาไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่มาจากความพยายามที่สม่ำเสมอ กล้าตระหนักว่าการเริ่มต้นแม้เพียงเล็กน้อยสำคัญกว่าการรอความพร้อมที่ไม่มีวันมาถึง เขายืนอยู่กลางสวนของตัวเอง และกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการลงมือทำ แม้เพียงเล็กน้อยก็มีพลัง เรื่องราวของกล้ากลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนในหมู่บ้านลุกขึ้นมาทำตามความฝันของตัวเอง เรื่องของกล้าสอนให้เราเห็นว่าความฝันไม่ได้เกิดจากการรอคอยเวลาที่เหมาะสม แต่เกิดจากการลงมือทำทีละเล็กทีละน้อย ความไม่พร้อมไม่ใช่ข้อจำกัด แต่มันเป็นข้ออ้างที่เราสร้างขึ้นมาเอง ในตอนนี้ ลองหลับตา ปล่อยให้ร่างกายของคุณผ่อนคลาย ทุกลมหายใจที่เข้าออก จะนำคุณเข้าสู่ความสงบ จินตนาการถึงสวนดอกไม้ที่สวยงาม มองเห็นดอกไม้หลากสีบานสะพรั่ง ลมพัดเบาๆ พาความหอมหวานของดอกไม้ลอยมาแตะจมูก ทุกกิ่งไม้และใบหญ้าเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของธรรมชาติ คุณกำลังเดินอยู่ในสวนแห่งความฝัน ที่เต็มไปด้วยพลังงานแห่งความสำเร็จและความสงบ ลมหายใจของคุณเบาลง ความกังวลละลายหายไปกับสายลม คืนนี้ คุณจะหลับลึก และตื่นมาพร้อมแรงบันดาลใจใหม่ ความฝันของคุณกำลังงอกงามเหมือนเมล็ดพันธุ์ในสวนของกล้า เริ่มต้นพรุ่งนี้ด้วยก้าวแรกที่มั่นคง หลับให้สบาย และฝันดีครับ